ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ผมบูม channel นะครับผมก็ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ฉลอง70,000วิวหน่อยแล้วกันนะครับผมทุกคน โอเคนะครับ ก็ขอไปกับหมีแพนด้าด้วยนะครับ <laughs> ก็คืนนี้นอนนอนนอนจับเช้ามืดเนาะ ก็ ครับผมก็ขอไปด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ ฉลอง70,000วิวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ <coughs> ก็ช่วงนี้อาจจะขยันแว้นขยันแชร์อะไรเนาะ นะครับผมก็ ตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วเนาะสำหรับช่องผมเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตทีน่าจะไม่เกินวัน พรุ่งนี้ไม่ก็วันรืนนี้เนาะ ไม่ศุกร์ไม่เสาร์นี่เนาะ นะครับ ก็ตอนนี้ 2,471 ชั่วโมงแล้วเนาะอันนี้คือผมไปดูของ 2,471 ชั่วโมงแล้วนะครับอันนี้ช่องผมเนาะ นะครับผมเผื่อหลายคนจะถามว่า หลักกิโลถึงไหนแล้ว ก็มันจะขึ้นมาพอสมควรเนาะนะครับผมทีละนิดทีละหน่อยนิดนิดนิดหน่อย ก้าวคนละก้าวอะไรก็ว่าไป <laughs> นะครับผม โอเคนะขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ มาดูคลิปให้นะดูคลิปจนจบนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่ แชร์ไลฟ์สดเนาะก็ชอบรอบดึกที่มานานเนาะทุกคืนเลยเอาง่ายๆเนาะเกือบทุกคืนนะครับ ผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์อะไรเนี่ย นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ในช่วงเวลาที่ผมนอนหลับอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะขยันอยู่ อาจจะเป็นรอบดึก2ช่วงมั่งก็มี นะครับ บางรอบก็บางคืนก็จะเป็นแค่ยาวๆเพียวๆไป 10 ชั่วโมง 11 ชั่วโมงอะไรก็ไป ว่าไปเนาะ <coughs> ก็ถือว่าช่วงนี้ก็จะ ก็เก็บหลักกิโลอยู่แต่ผมก็ ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องยอด sub เนาะ คือผมก็ไม่ซีเรียสตั้งแต่แรกอยู่แล้วจะเป็นนายพันหรือจะไม่เป็น คือผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วเรื่องยอด sub อะ <coughs> ก็ไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้วเนาะคือก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ต้องพูดตรงๆเลยว่าก็ถือว่า ทุกคนมาให้กำลังใจผมเยอะมากก็ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า ความดีของผมเนาะที่ผมแว้นเยอะเนาะ แว้นเท่าที่ไหวนะครับตามกำลังของผมเนาะ คือแว้นเท่าที่ไหวนะครับก็ต้องแบบ นอนเยอะๆเนาะครับ แล้วบางทีก็อาจจะแชร์แล้วก็ต้องขออนุญาตเจ้าบ้านนิดหนึ่งคือ มีมารยาทนิดหนึ่งเนาะว่าขออนุญาตแชร์อะไรครับผมขออนุญาตแชร์อะไรครับผม มันก็มารยาทที่ดีเนาะ ทักทายมั่งบางทีก็เปิดไมค์อะไรเงี้ย บางทีก็ขออภัยด้วยนะถ้าแบบบางช่วงอาจจะแบบไม่ได้เปิดไมค์ทักทายก็ขออภัยด้วยกันนะครับผม นะครับเพราะว่ามันดึกแล้วเนาะคือบางทีก็ดึกแล้วผมก็พิมพ์สวัสดีทุกคนเนี่ย ถ้าผมยังไม่นอนเนาะ บางทีก็ ถ้าไม่ได้ทักทายแล้วเงียบเนี่ยหรือถ้าผมไม่ได้พิมพ์เนี่ยแสดงว่า หลับนะครับ อัน <coughs> นี้ผมบอกไว้ก่อนเนาะเพราะมันดึกแล้วนะครับบางทีแว้นก็เยอะก็หมดเวลาแล้วไปช่วย ไปช่วยให้กำลังใจหลังหลายๆบ้านเนี่ยก็หมดเวลาแล้วเนาะ ขออภัยด้วยที่อาจจะไม่ค่อยขยันลงคลิปเนาะ ก็ขออภัยด้วยดูคลิปเก่าไปก่อนนะไม่ที่ดูคลิปเก่าเนาะ คลิปเก่า นะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ถือว่าก็รู้สึก happy เนาะกับ 70,000 วิวนะครับ ก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วเรื่องยอดวิวยอด sub อะ ก็ถือว่า เนาะมันก็ไม่รู้จักคุณหรือขอบไม่รู้จักคำพูดอะไรก็เข้าตักขอบคุณนะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนที่เรียนไปแล้วว่าช่วงนี้ก็จะ เว้นเยอะเว้นเยอะมั่งเว้นน้อยมั่งก็ ขออภัยด้วยกันนะครับผมไปไม่หมดหรอก วันหนึ่งนี่คือไม่มีทางหรอกที่จะไปหมดทุกบ้านเนี่ย ไม่มีเลยนะครับ คือมันเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนาะ นะครับมันไปไม่หมดอยู่แล้วมีแค่มือถือของเครื่องเดียวกับโน้ตบุ๊กแค่เครื่องเดียวเนี่ย เอาไม่อยู่ ไปไม่หมด บางทีก็จอดนานก็มีนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมก็ ขออภัยเสียงรบกวนหมาเห่าด้วยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับผม